สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายเตี่ยวสิพามากิน ลาบปลาแซลมอนเด้อจ้า ลาบปลาแซลมอนนำยายเตี่ยวมื้อนี้ อันเคยกินตั้งแต่ปลาแซลมอน อันนี้บัดนี้ก็สิพามากินนั่น ลาบปลาแซลมอนจ้า มาเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย มากินนำยายเตี่ยวฝั่งยุโรปก็ได้ลาบปลาแซลมอนครั้งแรกของยายเตี่ยวเลยนี่ ลาบปลาแซลมอนตอนใหญ่ๆจ้า มาจ้าแซ่บๆกับยายเตี่ยวจ้า อืม แซ่บ แซ่บจ้ะ ใส่ข้าวคั่ว หอมๆคือเครื่องลาบบ้านเฮาแหมจ้ะ อืม อืม แซ่บคือกันลองไปเฮ็ดเบิ่งกินเบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บคือกันกับลาบเลยจ้ะกลิ่นหอมเครื่องลาบบ้านเฮาเนาะ เสียเสียที่จะบ่ได้ใส่เพี้ย <laughs> เสียที่จะบ่ได้ใส่เพี้ยจ้ะ ใส่เพี้ยขมอำลำคือสิแซ่บเนาะ <laughs> อืม ตอนใหญ่ๆ ข้าวเหนียวคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องข้าวเหนียวข้าวเหนียว <laughs> เอาไว้ข้างล่าง หลานบ่อยู่มื้อนี้ หลานไปโรงเรียนอืม ใส่คือกันกับอันนี้ เครื่องไอ้ ลาบบ้านเฮาแม่จ้ะ ข้าวคั่วหัวหอม กระเทียม กระเทียมซอยมีอยู่เด้อจ้ะนี่ หัวกระเทียมซอย อืม อืม ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บจั่งซี้เลยเนี่ย แซ่บจ้ะ มื้อนี้อากาศครึ้มๆ ลาบปลาแซลมอน <laughs> เจ้าก็เฮ็ดแปลกๆเนาะ เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แล้วก็ลองเบิ่งนำ ลองกินเบิ่งนำ ครั้งแรกว่าลาบปลาแซลมอนมันสิเป็นจั่งใด มันแซ่บอยู่จ้ะ แซ่บหลายอยู่ ข้าวก็ติดมือคือเก่านั่นล่ะเนี่ย <laughs> แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มากินนำยายแจ๋ว ลาบปลาข้าวแซลมอน เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็กำลังกินนี่ล่ะลาบปลาแซลมอน <laughs> ผัก ต้นหอม ใส่คือกันกับเครื่องลาบเฮานี่ล่ะจ้ะ แซ่บจ้ะแซ่บ อืมกินมาจากมาหลายเลยจ้ะจ้ะ อืม ตอนใหญ่ๆ กับข้าวคั่ว แซ่บ ตอนใหญ่ๆกับข้าวคั่ว นัวๆ ผัก แซ่บจ้ะ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บอย่างเดียว <laughs> บอกได้คำเดียวคือแซ่บแซ่บ มากินนำกันเด้อจ้ะ มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลาบอัน ลาบปลาแซลมอน ลาบปลาแซลมอนแซ่บๆ กินแล้วก็จะได้ไปเฮ็ดงานต่อ อืม อากาศก็ครึมๆ แดดออกแน่บ่ออกแน่ แซ่บจ้ะ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ มันจะออกนัวเครื่องลาบเฮาแหมจ้ะ นัวเครื่องลาบ กินข้าวเหนียวยามใดก็ติดมือยามนั้น พอดีจ้าเที่ยยายแต๋ว ลองไปเฮ็ดกินมันเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย ลาบปลาแซลมอน ชิ้นใหญ่ๆ แซ่บหลาย แต่ยายแต๋วอั่นกัดตอนใหญ่บ่นี่ดอกอันนี้เอา <laughs> เห็นแต่เขาเจ้าอันแหนตอนใหญ่ๆ แซ่บคือเก่า ปลาแซลมอนกินยามใดก็แซ่บ อิ่มแล้วยายแต๋ว คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้แหละนะจ๊ะ ฝากสวัสดีสุผู้สุคน ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ยายแต๋วกดซับตะไคร้ จ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า